The sun hits like a bullet of fate, and then suddenly I'm wide awake. The fake bliss our apologies made was an enemy with no escape. My hands were tied, but now.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ หลังจากที่บางคนได้ดู review เป็นรูปภาพไปแล้วนะคะ วันนี้จิ๊บก็จะมาขอเสริมที่เป็นวิดีโอสักนิดนึง คือเป็นคอมเมนต์จากจิ๊บนะคะ ว่ารู้สึกยังไงกับผลิตภัณฑ์ไลน์นี้ตัว lip tint เนี่ย จะมีทั้งหมดสี่สีนะคะ ทั้งสองผลิตภัณฑ์เลยจะมีทั้งหมดสี่สี มีสีอมชมพูกับอมส้ม ถ้าเป็นในส่วนของลิปสติกนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะออกนูดสุด แต่ว่ามันก็ยังไม่นูดมากเท่าไหร่นะ เหมือนที่ทาอยู่ตอนนี้นะคะ ไล่สีก็คือจากข้างนอกเป็นสีอ่อนแล้วก็ไล่ไปสีเข้มด้านในนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าเป็นยังไง แล้วจากนั้นเนี่ยก็มาดูเรื่องของตา ตาเนี่ย ก็จะเป็นหัวฟองน้ำเหมือนกันกับลิปเลยนะคะเอ่อเป็นอายไลเนอร์ที่สามารถ blend เป็นอายแชโดว์ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ จะเป็นยังไงสีออกมาเป็นยังไงเนี่ยก็ดูเป็นรูปภาพก็ได้นะคะ หรือว่าจะดูเป็นวิดีโอก็ได้นะ ตอนนี้เนี่ยจิ๊บทาไว้สองสีก็คือสีชมพูกับสีน้ำตาลนะคะ ก็ลองดูนะคะ ค่อนข้างที่จะชอบรุ่นนี้ใช้งานง่ายนะคะ สีโอเคเลย ติดทนไหมโอเค แห้งเกินไปไหมก็ไม่นะ อย่างลิปสติกก็คือไม่แห้ง ทาแล้วปากไม่ลอก ไม่ตกล่องนะคะ ก็ไปดูว่าจิ๊บทายังไงนะคะ ลองไปชมแล้วกันนะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่จิ๊บชอบมากใน ล็อตนี้เนี่ยก็คือลิปนะคะ มากกว่า eye นะ แต่ว่าลิปเนี่ย สวยและชอบยังไงเนี่ย มาดูเนื้อไปพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวจิ๊บจะทาให้ดูเริ่มจาก สีที่จิ๊บชอบเลยนะคะ จิ๊บจะชอบสีส้มนะคะ เอามาผสมกันให้ไล่เฉดสีเนี่ยจะสวยมากนะคะ เริ่มจากการทาสีอ่อนก่อนนะคะ เวลาที่ทาสีเข้มทับไปเนี่ย ตัวแปรงเนี่ยมันจะได้ ไม่เลอะนะคะ เวลาทาสีเข้มทับสีอ่อนเนี่ย สีเข้มเนี่ย ทับสีอ่อนมันจะไม่มีปัญหาอะไรกับแปรงของสีเข้มนะคะ มันจะไปทำอะไรสีเข้มไม่ได้นั่นเองนะคะ เนี่ยหาง่ายมากนะคะ เนื้อลื่นแล้วก็ใช้จุ่ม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 อย่างเงี้ย เอ่อเห็นสีริมฝีปากอยู่นะคะ ก็ทาทับเข้าไปเพิ่มอีกได้ พอทาเสร็จแล้วนะคะ จะให้ลุกออกแบบแบบ จากนั้นก็เอาสีเข้มนะคะ ทาอยู่แค่ด้านใน อย่างนี้ แล้วก็เม้มเม้ม แค่นี้ก็จะได้ ลิป ทาแบบสีไล่นะคะถ้าสมมุติว่าสีเข้มมันเยอะไปหรือมันเกินขอบเนี่ยแล้วก็เอาสีอ่อนเนี่ยแต่งขอบอีกนิดนึง ลิปไปแล้วนะคะตอนนี้ก็มาพูดถึงเรื่องของตากันบ้างตาเนี่ยจริงๆทาผสมสีกันก็จะสวยนะแต่ว่า จิ๊บชอบทาตัวสีเบอร์กันดีเนี่ยค่ะเดี่ยวๆนะแล้วก็ทาอายไลเนอร์ทับได้เลยนะคะหรือใครจะผสมสีน้ำตาลเข้มอ่อนแล้วก็เอาตัวสีดำเนี่ยมาเป็น inner ข้างในก็ได้เหมือนกันนะคะเป็นหัวแปรงฟองน้ำเหมือนกันมันค่อนข้างใช้งานง่ายส่วนตัวของ Eye นะคะ ด้ามที่จะเป็นด้ามจับเนี่ยจะเป็นด้านสี สีดำนะคะส่วนตัวลิปเนี่ยด้ามที่เป็นด้ามจับเนี่ยจะเป็นด้ามสีสีนะคะ วิธีการทาก็ง่ายตัวนี้นะพอทาเสร็จแล้วมันจะเหลือบๆนิดนึงก็สวยงาม ทาแค่ชั้นตาข้างล่างนี่ก็พอค่ะ ส่วนขอบที่เหนือจากรอยพับเปลือกตาเราอาจจะเบลนเบนเอาค่ะจากนั้นก็อาจจะเอาแปรงหรือเอานิ้วช่วยเกลี่ย ถ้ามันเยอะไปก็เอานิ้วเกลี่ยหน่อยนึง นี่ได้แล้วนะคะจากนั้นเนี่ยก็เอาอายไลเนอร์นะคะ กรีดเข้าไปชิดขอบเส้นขนตาเลย ใครที่แต่งไม่ค่อยเป็นนะคะจริงๆแล้วเนี่ยจิ๊บว่าไม่ต้องเป็นสีก็สวยนะเดี๋ยวจิ๊บจะลองเป็นสีให้ดูอีกอันนึงนะคะฝั่งนี้เนี่ยจะใช้สีอ่อนก่อนนะคะแล้วก็ใช้สีเข้มตามเพราะฉะนั้นเนี่ยสีอ่อนนะคะควรจะทาให้มันค่อนข้างเยอะนิดนึง ตัวสีทองอะค่ะ ทาไปทั่วแบบนี้นะ แล้วก็ใช้สีเข้มอยู่ตรงช่วง ปลายหรือว่าทาเป็นตัว V ขึ้นมาก็ได้นะคะตรงหางตาตรงนี้ให้เป็นตัว V นะคะ จากนั้นก็เบลนเหมือนเดิม ถ้ารู้สึกว่าสีทองตรงหัวตานะคะที่เป็นช่วงไฮไลท์เนี่ยน้อยไปก็เพิ่มได้นะ จากนั้นเนี่ยก็กรีดอายไลเนอร์ได้ตามปกตินะคะ จากนั้นก็ปัดขนตาติดขนตาได้ตามปกติเลยนะก็จะได้เป็นลุคแบบนี้ส่วนปากก็จะเป็นสไตล์แบบว่าไล่เฉดสี ลองไปเล่นดูกันนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะ
These will be the years. These will be the